8. อุตริยทายกะเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระอุตริยทายกะเถระ พระอุตริยทายกะเถระ เมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า 90 ครั้งนั้นข้าพเจ้าเป็นพราหมณ์ผู้คงแก่เรียน ทรงจำมนจบไตรเพทอยู่ในกรุงหงสวดี 91 เวลานั้นข้าพเจ้ามีพวกศิษย์ของตนแวดล้อม เป็นคนมีตระกูลศึกษาดี ออกไปจากกรุงเพื่อต้องการจะรดน้ำ 92 พระชินเจ้าพระนามว่าปทุมุตตระ ผู้ทรงรู้แจ้งโลก ทรงถึงความสำเร็จแห่งธรรมทั้งปวง เสด็จเข้ามายังกรุงพร้อมกับพระขีณาสพหลายพันองค์ 93 ข้าพเจ้าเห็นพระองค์มีพระรูปงามยิ่งนัก ไม่หวั่นไหวเหมือนรูปที่เขาหล่อไว้ มีพระอรหันต์ทั้งหลายแวดล้อม ครั้นแล้วได้ทำจิตให้เลื่อมใส 94 ข้าพเจ้ามีจิตเลื่อมใสมีใจยินดี ประนมมือไหว้เหนือเศียรเกล้านมัสการพระองค์ผู้มีวัดงามแล้ว ได้ถวายผ้าห่ม 95 ข้าพเจ้าประคองผ้าสาตกะด้วยมือทั้งสองแล้วยกขึ้น ผ้าสาตกะปกปิด บังแดดฝนตลอดทั่วพุทธบริษัท 96 เมื่อหมู่ภิกษุเป็นต้นจำนวนมากเที่ยวจาริกไปบิณฑบาตในเวลานั้น ผ้าสาตกะได้กั้นเป็นหลังคา ยังข้าพเจ้าให้ร่าเริง 97 เมื่อหมู่ภิกษุเป็นต้นจะออกจากเรือน พระศาสดาผู้เป็นพระสยัมภู ทรงเป็นบุคคลผู้เลิศ ประทับยืนอยู่ที่ถนนได้ทรงธรรมอนุโมทนาว่า 98 เราจักพยากรณ์ผู้มีจิตเลื่อมใส มีใจยินดี ได้ถวายผ้าสัตกะแก่เรา ท่านทั้งหลายจงฟังเรากล่าวเถิด 99 ผู้นั้นจักรื่นรมในเทวโลก 30,000 กัป จักเป็นจอมเทพครองเทวราชสมบัติในเทวโลก50 ชาติ 100 เมื่อเขาผู้พลั่งพร้อมด้วยบุญกรรมอยู่ในเทวโลก จักมีผ้าเป็นหลังคาบังแดดตลอด100 โยชน์โดยรอบ 101 และจะเกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ36 ชาติ จะเป็นพระเจ้าประเทศราชอันไพบูลย์นับชาติไม่ถ้วน 102 เมื่อเขาผู้พรั่งพร้อมด้วยบุญกรรม เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในภพ สิ่งที่เขาปรารถนาด้วยใจทุกอย่างจักบังเกิดขึ้นทันที 103 คนผู้นี้จักได้ผ้าไหม ผ้าขนสัตว์ ผ้าเปลือกไม้ ผ้าฝ้าย และผ้าทั้งหลายซึ่งมีค่ามาก 104 คนผู้นี้จะได้สิ่งที่ตนปรารถนาด้วยใจทุกอย่าง จักเสวยวิบากแห่งผ้าผืนเดียวในกาลทุกเมื่อ 105 ภายหลังเขาอันกุศลมูลตักเตือนแล้วจักออกบวช จะกระทำให้แจ้งซึ่งธรรมของพระผู้มีพระภาคพระนามว่าโคดม 106 น่าปลื้มใจ ข้าพเจ้าได้ทำกรรมไว้ดีแล้ว แด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ จึงได้บรรลุอมตะบท เพราะถวายผ้าสาตกะผืนเดียว 107 ผ้า เป็นหลังคาบังแดดฝนให้แก่ข้าพเจ้าผู้อยู่ในบนดบ ที่โคนไม้หรือในเรือนว่างโดยรอบข้างละ1 วา 108 ผ้าเป็นหลังคาบังแดดฝนให้แก่ข้าพเจ้าผู้อยู่ในมณฑปที่โคนไม้หรือเรือนว่างโดยรอบข้างละ1 วา 108 ข้าพเจ้านุ่งห่มจีวรและใช้สอยปัจจัย ซึ่งไม่ได้ทำวิญญัติ ไม่ได้ออกปากขอมา ได้ข้าวและน้ำนี้เป็นผลแห่งการถวายผ้าห่มผืนเดียว 109 ในกัปที่แสนนับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้ทำกรรมไว้ในครั้งนั้น จึงไม่รู้จักทุกขติเลย นี้เป็นผลแห่งการถวายผ้า 110 คุณวิเศษเหล่านี้ คือปฏิสัมภิทาสี่ วิโมกข์8และอภิญญา6ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้ว ดังนี้แล ได้ทราบว่าท่านพระอุตรยทายกะเถระ ได้พาสิกขาเหล่านี้ ด้วยประการฉนี้ อุตรยทายกะเถราประทานที่8จบ